ต้องขอขอบคุณทุกๆทีมนะคะทั้ง 12 ทีมที่มาร่วมการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ครั้งนี้นะคะ หลังจากจบทัวร์นาเมนต์นี้แล้วจะทำให้ น้องๆทุกทีมได้ นำสิ่งที่ได้เรียนรู้แล้วก็ประสบการณ์จากการแข่งขันกลับไปพัฒนาตัวเอง เพื่อที่จะได้ก้าวต่อไปตามความฝันของตัวเอง ไม่ว่าจะไปเป็นทีมของสโมสร หรือว่าไปเป็นทีมชาตินะคะ ขอบคุณค่ะ
ในตัวแทนของสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะคะ อยากจะบอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือแน่นอนค่ะคือ partner ของเรานะคะสปอนเซอร์ของเรานะคะ ผู้ใหญ่ใจดีที่ทำให้งานครั้งนี้ประสบความสำเร็จได้นะคะ ขอขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็หวังว่าคืนนี้จะ enjoy นะคะกับ performance ต่างๆ แล้วก็อาหารด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เอาความรู้สึกที่ได้มาแข่งขันก่อนตอนแรกครับ
ก็รู้สึกดีครับ
รู้สึกดี รวมทุกอย่างเอาไว้ในคำนี้นะฮะคือรู้สึกดีนะครับ แล้วไม่ได้แชมป์แล้วรู้สึกไงฮะ
ก็ดีครับ
ก็ยังดีอยู่ <laughs> มีโชว์พิเศษจาก True Bangkok United ดูทรงผมที่พร้อมมีเรื่องตลอดเวลานะครับพี่ต่อของเรา มีแฟนยังเราอ่ะ ยังครับ
AFC นะคะ
นี่ต้องบอกเลยว่า นี่คือตัวจี๊ดของวงการครับ
ต้องบอกว่ารู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้เป็นผู้สนับสนุนหลักของการแข่งขัน CP Meiji Cup U14 International Champions 2018 นะคะ อย่างที่บอกว่าปีนี้เป็นปีที่ 3 แล้ว เราดีใจที่เราได้เห็นน้องๆที่ผ่านเวทีนี้ ก้าวขึ้นไปเป็นทีมชาตินะคะ ไม่ใช่แค่น้องๆทีมประเทศไทยเท่านั้น แต่ว่าน้องๆหลายคนของทีมต่างชาติที่มาร่วมแข่งขัน ก็ได้ก้าวขึ้นไปเป็นตัวจริงของทีมสโมสร แล้วก็ไปเป็นตัวจริงของทีมชาติ ปีนี้เป็นปีที่ 3 แล้วก็ความพิเศษที่มีมากขึ้นก็คือมีทีมที่เข้าร่วมมากขึ้นนะคะ จาก 8 ทีมเป็น 12 ทีม ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทีม True Bangkok United สำหรับการเป็นแชมป์ในเวทีนี้นะคะ แล้วก็ต้องขอแสดงความยินดี แล้วก็ชื่นชมกับทุกๆ ทีมทั้งอีก 11 ทีม เพราะเชื่อว่าน้องๆทุกคนเนี่ยทำได้เต็มที่ทำเต็มความสามารถแล้ว การแพ้หรือชนะไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุด สิ่งที่เราต้องการก็คืออยากให้ทุกๆทีมที่มามีประสบการณ์ที่ดี แล้วก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆสปอนเซอร์หลาย ๆ แบรนด์ที่เข้ามาร่วมทำให้โครงการ CP Meiji Cup U14 International Champion 2018 เนี่ยเกิดขึ้นได้นะคะ ต้องขอบคุณมาก ๆ ค่ะ
จริงๆแล้วอัมโบรเนี่ยค่ะได้ติดตามรายการแข่งเนี้ยมาเมื่อ 2 ปีที่แล้วนะคะแล้วรู้สึกว่าเราอยากเห็นเด็กไทยได้มีโอกาสในเรื่องของฟุตบอลนะคะเราก็เลยให้ตัดสินใจว่าปีนี้เราจะเข้ามาสนับสนุนของเราในที่แรกเนี่ยคือเปิดโอกาสแต่จริงๆแล้วตอนนี้เขาเปิดโอกาสให้เราด้วยเหมือนกันให้เราได้เห็น
ครับผม เดี๋ยวเช็คเสียงก่อนตอนนี้ขอเสียงบุรีรัมย์ยูไนเต็ดหน่อยแล้
พลังของเยาวชนรุ่นใหม่นะคะ ที่
ว
พัฒนาขึ้นเรื่อยๆและหวังว่าในปีต่อๆไปเราก็จะได้ร่วมสนับสนุนน้องๆอีกนะคะขอบคุณค่ะ
เหลือกี่คน โอเคปรบมือต้อนรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับเชิญเลย
This tournament is a very good chance for our Thai players to face Japanese teams, national team of Malaysia, Aspire, a lot of good teams, and to have the chance to compete against them. Last month, we won with the national team of Thailand, we won Japan 2 times in Wuhan. And now we are winning with Thai clubs, a lot of clubs in Japan. So that means that football Thai is improving. And this is because of we have talented players, but especially the team tactic of the Thai teams is improving from the national team and also from the club. To compete in international level is important to have skills with the ball, but it's more important to play as a team, to play compact, and this is what Buriram did today and all the Thai teams here did. Last year, I came to this tournament, so this is my second time here, and I found a lot of players for national team last year and also this year. So a lot of good players are playing this tournament. It's a very good chance for me to see the players competing in international level because we don't have a lot of tournaments like this. So I appreciate very much this kind of tournaments. CP Meiji Cup is a very good chance for me to scout and to give a chance for the Thai players to play against international teams and national teams like Malaysia or like Qatar. ครับ
ในนามตัวแทนของสโมสรหนองบัวพิชญ FC พวกเราขอกราบขอบพระคุณทางบริษัท CP Magic มาก ๆ ครับ ที่ ให้โอกาสพวกเราได้มาอยู่จุดนี้ ได้มาพัฒนาในเรื่องการเล่นฟุตบอล ได้มาเห็น ระดับนานาชาตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นกาตาร์นะครับที่ เป็นศูนย์ฝึกระดับโลกเลย หรือระดับแนวหน้าของเอเชีย ไม่ว่าจะเป็นจูบิโลอิบาตะหรือนะครับฟาจิโน่นะครับ ก็ สำหรับตัวโค้ชเองก็ได้รับประโยชน์จาก สโมสรเหล่านี้ ในการที่จะพัฒนาเด็กๆขึ้นไป แล้วมองถึงมาตรฐานว่าเราจะพัฒนาให้ถึงมาตรฐานระดับ ชั้นแนวหน้าของเอเชียหรือประเทศไทยครับ ขอขอบคุณ CP Magic เฮ้